วันนี้ผมมาอยู่ที่ไอคอนสยาม มารับ iPhone 13 สีชมพู โอ้โห
เฮ้ย
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นี่พีเอง Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลย ไม่ได้อัดคลิปเลย วันนี้ผมมาอยู่ที่ไอคอนสยาม มารับ iPhone 13 สีชมพู สิบสอง ยังใช้อยู่เลยจะมารับ สิบสาม แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า สิบสาม เครื่องนี้นั้นจะเอาไปให้แม่ใช้ โอ้โห ลูกกตัญญูอะโอ้โหกตัญญูจริงๆเลย วันนี้เราก็มากับสามทหารเสือสองคนนะครับ นี่
สวัสดีครับเจมส์ครับ
คุณสลาวุธและคุณ
อ๊อฟแอปครับ
สุรเดชครับผม เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินตามหา อะไรนะ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ไอ อ่ะนั่นแหละไอไอ แต่ว่าก่อนจะไปรับ iPhone เนี่ย ก็อยากถามความรู้สึกกับคนที่เพิ่งได้ใช้ iPhone สิบสอง มาว่ารู้สึกยังไงปั๊บซื้อซื้อหนึ่งเดือนสองเดือนปั๊บสิบสามประกาศมารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าก็ไม่ได้เสียใจอะไรครับก็รู้สึกว่า
เฮ้ย อันนี้หลอกตัว
ผมมีตังค์ผมมีตังค์เท่านี้ผมมีตังค์เท่านี้
หลอกตัวเองอ๋อ อ่า แล้วแล้วสำหรับ สิบสอง Pro Max หนึ่งปีเหรอครับผม
ยังยังใช้
ไม่ไม่ถามว่าผ่อนหมดยัง
เพิ่งหมดวันที่หนึ่ง
เอาเพิ่งหมดวันที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ เดินทางไปรับกันนะครับ วันนี้ผมก็ มาใช้ บริการของ True มาซื้อเครื่องของ True ซึ่ง True ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้แต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ True ไอคอนสยามนะครับผมชั้นชั้นสาม
ใช่ คือข้างหลังคนเยอะมากเลยนะ
ใช่ ข้างหลังคนเยอะมากเลยเรามาซื้อแค่อ่า
ใช่
iPhone 13 ธรรมดาก่อน เพราะว่า ซื้อให้แม่ใช้อะครับน้องๆ
เออน้องๆนะน่า คือคนเงินมันเหลือครับก็ดูหนังไม่ไม่พอก็ต้องซื้อ iPhone นะครับแต่ว่าคุณควักแบงค์ยี่สิบมาทำไมครับ
เหลือ เหลืออยู่แค่นี้ครับ ตังในกระเป๋าติดตัว นี่เพิ่งได้กระเป๋าตังใหม่มาใช้ด้วยครับผมนี่ เป็น กระเป๋าเงินนะฮะเรียกทรัพย์นะครับผมจากอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดานะครับวันนี้ผมก็ได้รับมาบูชาต้องรอดูกันไปนะครับ เพราะว่าเพิ่งใช้ได้ไม่ถึงเดือน ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับอ่ะวันนี้ก็ที่พาเพื่อนๆนะครับพี่ๆมาด้วยก็ได้ เพราะว่าจะให้แบบ ช่วยบอกวิธีการตรวจเช็ค iPhone นี
ได้เดี๋ยวช่วยกัน่ดูช่วยกันดู
นี่ครับ
ช่วยกันดู
เรามีเครื่องมือมาด้วยครับ
อ่านี่ไม่แงะเหรอครับ
ใช่ครับ เราต้องแงะ
ไม่ได้หรอกครับผมไม่ได้นะครับ ซึ่งคุณเจมส์เนี่ยเขาจะแบบเชี่ยวชาญมากกับการตรวจเช็ค iPhone นะก็เปลี่ยนทุกปีแต่ปีนี้
นี่ผมผมมันรู้เลยว่ามันมีจุดที่ต้องเช็คอะมีกี่จุด
เฮ้ยโอ้โหจริงเหรอโอ้โหการบ้านคุณดีนะ
จริงผมรู้ผมมาคนจริงผมคนจริงต่อให้ผมใช้
หายแล้ว
iPhone แค่ปีเดียวแต่ผมมารู้จริง
เฮ้ยโอ้โห
ใช่มีสามสิบข้อ
สามสิบข้อเลยเหรอ
ใช่สามสิบข้อเลยกว่าจะได้เครื่องอะเช็คเช็คตาเหลือกอะ
อ่ะมา อะไรบ้างครับ
สภาพของกล่องอันดับแรก
อ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องเช็คอ่ะ
<laughs> อ๋อมันเขียนไว้
อ๋อไม่ โอ้ยมาโถเอ้ยไม่ต้องพูดแล้วครับอย่างนี้
เอาเอากับผมสักข้อไหมครับ
อ่ะ
โอ้จะเปิดขนาดนี้
<laughs>
หมด หมด
หมด อันนี้ก็ได้แค่กล่องมาแล้วครับ นะอันนี้ก็เลือกเป็น สิบสาม ธรรมดาสีชมพู เอ่อร้อยยี่สิบแปดกิก
สีชมพูเหรอ
ใช่สีชมพู
อ๋อสีชมพู
ก็ ก็ให้แม่ใช้อ่ะ แม่แบบคนหวานหน้า หน้าตาลูกก็เลยออกมาหวานหวานอย่างนี้นะ อ่ะ โอเค คุณสราวุธต้องเช็คอะไรต่อฮะ กล่อง
เดี๋ยวคุณไม่เตรียมผมเลยผมล็อกหน้าจออยู่เมื่อกี้
มีรอยบุบหรือเปล่า มีรอยบุบหรือเปล่า ไม่มีนะครับ แกะเลยนะครับ
ดึงไปทางโน้นเออ
เออ มันก็เสียวแล้วแกะอีกนะครับ
ไอ้ที่คุณรอดูเที่ยงคืนคุณดู
แป๊บนึง
ไปตัดกันตัดออกเยอะเลย
อะไร
เออ เออ ตัดนี่
เออ
อ่ะแล้วก็คว่ำลงคว่ำลง
อ่ะเรียบร้อย อ่า
เฮ้ย
ตบโลด โอ้โห
เฮ้ย
เป็นไงสีนี้ สวยมาก
ต้องซูมดูแบบขอบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
สวยมากๆ ของจริงคือมันเป็นสีชมพูอ่ะ
คุณจะขยับหนีบ่อยสิครับโฟกัสไม่ทันครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือเราก็ต้องเช็คเหมือนเดิมนะครับ เช็ครอย เช็ค อะไรอย่างนี้
เช็ครอยรอบตัวเครื่องกลุ่มไม่ต้องนะคะเปิดเปิด
เปิดตูด
เปิดตูด
ให้ตูดคุณ
เปิดตูด อ๋อ ก็ Apple
เอาในกล่องครับดูในกล่อง
สไตล์ Apple ครับ ก็มีนี่ สีชมพูบอกนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือพร้อมกับสติกเกอร์น่ารักน่ารักหนึ่งอัน รวมไปถึงสายชาร์จ ซึ่งไม่มีเต้าแล้วก็
อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เอออะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์หูฟังมาให้ และนี่ก็คือ สิบสาม แล้วก็ สิบสอง เห็นไหมมันแบบ
เหมือนกันอันอันเดียวกันปะไอไอ
มันเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนเลนส์กล้องแล้วก็ประสิทธิภาพเขาดีกว่า
เดียว
ชิปเป็น เอ สิบห้า Bionic นี่คนดีไอความจำมันดีเว้ย แล้วก็เปลี่ยนเลนส์กล้องทำให้กล้องเนี่ยมีเซ็นเซอร์ สิบสอง จะไม่มีเซ็นเซอร์ใช่ไหม สิบสาม จะมีเซ็นเซอร์ขึ้นมา โอ้ดีครับ โอเค เอาเช็คกันต่อ
คือจุดแตกต่างก็คือดูที่กล้องที่มันแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ความแตกต่างเลยคือสีด้วย แล้วก็กล้อง แล้วก็รอยบากด้านหน้า มาดูที่เลนส์กล้องนะครับว่ามีฝุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน
เอาเครื่องนี้เช็คได้ค่ะเพราะตัวนี้มีเลนส์ macro
ตอนนี้เขาโฆษณาออกมาละ อ๋อมันต้องรอหน่อย
ให้มันโฟกัสนิดนึงเพราะว่ามันซูม
ก็สิบ สิบสาม Pro ตรวจสิบสามธรรมดา
ใช่
รุ่นพี่เช็ครุ่นน้อง
อืม
เอาเถอะอ่ะ
โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเปิดด้านหน้าฉีกได้เลยนะครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
หนึ่งอันนี้คือเปิดแล้วคืนไม่ได้แล้ว
แป๊บ
ใช่เปิดแล้วคืนไม่ได้ค่ะ
ไป ก็คือหน้าจอ
สวย
iPhone
โอเค
อืม ก็รอยบากเขาก็จะเล็กลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ iPhone ผมไปไหนอ่ะอ๋อ
เห็นปะ
ถ่ายอยู่
เห็นไหม
เปิดแล้วนะ
เปิดได้เลยค่ะ
เปิดมาครับ เฮ้ยแต่มันเบาจังแต่มันหนักกว่าใช่ไหม
หนักหนักกล้อง
โอ้ฮัลโหล
เห็นว่ามันเขียนว่าสวัสดีอ่ะเออ
อ่ะ นี่นี่ไงน่ารักไหมนี่คือผมก็จะยังไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเลยแค่มาเช็คก่อนเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปแบบ
นี่ค่ะ
โอนย้ายข้อมูล พนักงานไม่พอใจ
ตอนนี้มีการย้ายข้อมูลแบบใหม่นะคะไม่ต้องไม่ต้อง
ดูดิดูดูถ้าดูดู
ไม่
เขาไม่สะดวกใจที่ที่จะออก
เออ เออแบบเออก็ตอนนี้เป็นการย้ายข้อมูลนะคะแบบ
อันนี้คืออันนี้คือท่าจริงๆที่เขาพูดเมื่อกี้
ใช่แล้วแบบอันนี้อันในในใจอะผมฟังออกว่า มึงรีบๆเถอะ
ใส่ร้าย
ไม่เดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
เออเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เช็คกล้องนะครับเราก็มาเช็คกล้องหนึ่งเออ ซูมอืมโอเคภาพถ่ายบุคคล โอเค ดีนะดีอืมกล้องหน้าบุคคลดี ดี ดีโอเคต่อไปเราก็ต้องเช็ค เพลง นี่นะครับผมก็เปิดมันเลยนะครับนี่ เอาเอาคลิปไหนดีอันนี้ละกัน เฮ้ยมีโฆษณานะครับทุกคนมีโฆษณานะครับ
มีโฆษณาครับ
รบกวนอย่ากดอย่ากดข้ามนะครับ นี่ เฮ้ยเปิดให้โลกมันรู้ว่าช่องเรา โอเคไหมภาพเสียง
อืม
แต่ว่าเน็ตมันช้าเนาะเราก็เช็คภาพภาพเสียงเพราะว่ามีเม็ดสีแตกหรือเปล่านะครับ ดำ
เอียง
แดง โอ้โหเกลียดเสียงนี้ <laughs> เสียงนาฬิกาปลุก
โอเคเครื่องเครื่องพอนะ
พอละอืมอ่ะ
ประกันเครื่องหาย
คราวเนี้ย คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยบริการดีจังเลยเรา
ไม่อย่า
สามารถ
เดินหนีเลย
ไม่สามารถแบบว่าจะซื้อกับน้องพนักงานคนนี้ได้อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อได้ที่ทูช็อปสยามสแควร์ซอยสองค่ะ
อืมบริการดีมากนี่ผมซื้อไปประมาณสามเครื่องแล้วนะที่พา
ก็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 พี่ออฟ
เครื่องแล้วมั้ง
เออ
ก็เครื่องหนึ่งอ่ะอ่าเอาของพี่ออฟเครื่องหนึ่งอ่ะ
ใช่แล้ว อันนี้
ใช่
แล้ว
เครื่องหนึ่ง
แล้ว
ของไอพีก็สิบสอง Pro Max ก็อีกเครื่องหนึ่งอ่ะแล้วก็สิบสามก็อีกเครื่องหนึ่งก็ก็ดีไม่ดีก็คิดดูแล้วกัน
อันนี้สอง สิบสาม
เออ
วิ่ง
และยังไม่รวมกับที่ที่แนะนำอีก
ก็เดี๋ยว เออใช่ เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายเงินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็
อันยังไม่จ่ายตังค์เลยใช้มาตั้งนานแล้ว
ยังเลยยังเลยครับ
อ๋อนึกว่าได้ฟรี
เออนึกว่าได้ฟรีทูไม่สปอนเซอร์สักทีเออ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่องมันขึ้นถึงล้านวิวอะไรเงี้ย
นั่นเนี่ยนั่นแน่นั่นนั่นนั่น
โอ้โห
เดี๋ยวทูก็
แน่
โอ้โห
คงซับเองอ่ะ <laughs> สปอนน่าจะเข้า
ล้านวิวเหรอเอาเอาเอาไว้ถึงหมื่นวิวก่อน <laughs> ก็รับเครื่องมอบเครื่องเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะแบบไปหาติดฟิล์มใส่เคสอะไรอย่างนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับคือแบบไหนๆเรามาซื้อทั้งที่แล้วเราก็อยากจะเก็บไว้เป็นแบบความทรงจำในการดูหน่อยเหมือนสิบสอง Pro Max ปีที่แล้วนะแล้วปีหน้าก็สิบสี่ Pro Max ก็เจอกันอีกความรู้สึกสำหรับการจับเครื่องสิบสามเนาะเพราะพี่ใช้สิบสอง
เออ
Pro Max อยู่ มันก็เป็น feel อีก feel นึงที่แบบจับแล้วมันถนัดมืออ่ะจริงๆก็ ก็น่าใช้นะก็น่าใช้แต่เครื่องนี้เราก็จะมอบให้กับมารดาของเรานะหรือว่าคุณแม่ของเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม